สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ของไหลนะครับที่อยู่ในหลอดแก้วนะครับรูปตัว ยู นะครับว่าเราจะสามารถคำนวณได้อย่างไรนะครับโดยที่ของเหลวสามชนิดนะครับชนิดหนึ่ง สอง สามตามรูปนะครับ อยู่ในภาวะสมดุลนะครับสมดุล ความหนาแน่นของของเหลวชนิดหนึ่งและสองมีค่าคือหนึ่งมีค่าสี่คูณสิบกำลังสามนะครับ หรือ สี่พัน ก็ได้นะครับ โลสองก็คือ สามพัน นะครับ จงหาโลสามนะครับ มีค่าเท่าไหร่นะครับอันดับแรกนะครับนักเรียนจะต้องทำการตัดนะครับ ตัดณจุดที่ต่ำสุดที่ ด้านล่างขีดสีแดงเนี่ยนะครับ มันเป็นของเหลวชนิดชนิดเดียวกันนะครับคือจุดนี้ เราก็ให้จุดสองจุดนี้นะครับจุด P ซ้าย มันจะเท่ากับ P ขวานะครับ ดังนั้น เรื่องของความดันเกจนะครับ เราต้องทราบความสูงของแต่ละของเหลวนะครับ อย่างของซ้ายมือของเหลวชนิดที่สองก็ความสูงหกเซน ของเหลวชนิดที่สามก็สูงสิบเซนนะครับเราทราบละแต่ของเหลวชนิดที่หนึ่งเนี่ยด้านขวามือเราไม่ทราบว่าสูง ตรงนี้คือเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องหามาว่า เป็น เอช หนึ่ง คือเท่าไหร่นะครับ ก็คือ จะเป็นสิบสี่ สิบสองลบสี่ใช่ไหมครับก็จะเป็น แปดนะครับ อ่า แล้วก็ P ซ้ายก็คือเอา พี สอง บวก พี สาม นะครับเท่ากับ พี หนึ่ง อย่างนี้แล้วกันนะครับ พี หนึ่ง ก็คือ โลหนึ่ง จี เอช หนึ่ง พี สอง ก็คือ โล จี เอช สอง บวก โลสาม จี เอช สาม นะครับ G มีค่าเท่ากันนะครับ จริงๆแล้วเราต้องบวกด้วยความดันบรรยากาศนะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบกำลังห้าทั้งสองด้านนะครับเพราะว่ามันต่อกับอากาศอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันก็ตัดกันนะครับเราจึงไม่เขียนนะครับ ก็จะไม่ง่ายเป็นโล จี เอช นะครับของทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าของเหลวมีกี่ชนิดก็บวกกันไปตามนั้นนะครับ ทีนี้เราก็แทนค่านะครับ เรื่องของเซนติเมตรนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเมตรเพราะว่าซ้ายกับขวาเดี๋ยวมันจะตัดกันไปเองนะครับ โลสองคูณ เอช สอง คือหก บวกโลสาม ต้องการหานะครับแล้วก็ เอช สาม ก็คือ ก็คือสิบนะครับ เท่ากับโลหนึ่งก็คือ สี่พัน เอช หนึ่ง ก็คือแปดนะครับตามนี้ สิบโลสามนะครับ เราครูย้ายนะครับ อันนี้ผมก็คูณไปเลยนะครับ ย้ายมาลบ ได้หมื่นสี่นะครับ สิบโลสามนะครับ ดังนั้นโลสามก็เท่ากับ หมื่นสี่ หารสิบนะครับ ก็ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หรือ หนึ่งจุดสี่ คูณสิบกำลังสามนะครับ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ